สวัสดีค่ะ วันนี้น้องผู้จะพาทุกคนไปตะลุยวัดไร่ขิงกัน ก่อนจะไปฝากกด like กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันค่ะ ไปชมคลิปกันเลย let's go ผู้ขอตัวไปไหว้พระขอพรก่อนนะคะ
ขึ้นไป ขออานุภาพคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีประพฤติชอบทำดีย่อม
น่ารักมากมากเลย น่ารักมากมากเลย เยอะมาก มาแล้วไปป้อนน้องกัน มาเร็วๆลูก โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ว้าว อ้าว
ไปทางนี้ทำไม
น้องเยอะน้องเยอะไปน้องเยอะไป ฮะ
อ้าวมันไปแล้ว
หยุดพักผ่อนจุ่มลงไปในน้ำดิ
มันไปแล้ว ไปทาง
เต็มเลย ฮะเปลี่ยนที่ป้อนมั่ง อ่ะ อ้าย
โอ้ย
โอ้เยอะเลย
ว้า
เยอะมากแล้วสีสวยสวย
หมดอะไรอะเนี่ย
เติมน้ำดิ
จะเติมอีกเหรอมันดูดไปมีดูดแต่
มาจากไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยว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  น้ำตีกระจายเลยอะ หมดแล้ว หมดแล้วนะ บ๊ายบาย อย่างเยอะ
ไม่ไหวมันขึ้นอ่ะ
<laughs> อ้าวหายไปแล้ว
ฟังบ้านไม่ได้มา
เอ้าหายไปแล้วอ่ะ
อะไร
หักมาตั้งชิ้นหนึ่ง
กินแค่นั้น
ไอ้เย้
เอาเขาวิ่งตักแล้วแกนลากโดนลากแน่ๆเลย
เออตักเดี๋ยวต้องรีบวิ่ง
<laughs> มันกินกันไม่ได้ไปโน่นแล้ว โอ้
ฉีดน้ำอีก แล้วผัดสักหม้อ
โอ้โหตัวเดียวนี้ก็เกินแล้วแก
อื้อหือฉีกก็ยากยาก คนก็ไม่ได้ใหญ่ ไป <laughs> ขอหน่อยหนึ่ง
เอาอยู่มั้ย
พอแล้ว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 
ไม่เอามันจะหัก เดี๋ยวหล่นบนหัวไม่เอานะ
ไม่เอา บายบาย ไม่ไหวนก บายบาย
โตเลยไม่เลี้ยง ให้มาอยู่ ไหน เออ ไม่เห็นมีแต่ตะกร้า
ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อคนละ
ไม่ต้องหรอกวางไว้นี้ก็ได้ โอ้โห โล่ง งานปีเขาหมดแล้วไง โล่งมันของธรรมดา นี่แหละ นี่ที่เขาถ่ายกันอะ นี่ไง วิหาร ไม่รู้อยากรู้ต้องเดินไปดู สวยสวยมาก
อ๋อ
ใครไม่รู้ว่าจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ไหนก็มาได้นะคะ ที่วัดไร่ขิง ของเราวัดไร่ขิง ตำบลวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ไม่เห็นหน้ามึงครับ ไม่เห็น ไม่เห็นหน้า
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลยเห็นไหม มือพี่ยังดำเลย
ลองกดอันนี้เนี่ย
ไม่เห็นจริงๆนะขนาดเพิ่มแสงนะ อันเนี้ยถึงจะเห็นเนี่ยต้องเพิ่มแสงขนาดเนี้ยถึงจะเห็น